ลูกหาจากปีที่แล้วที่เปิดตัวครอบครัวกับลูกๆไป
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะทุกวันนี้ได้ออกสื่อเยอะขึ้นแล้ว
ก็คือสื่อนี่ก็ประมาณหนึ่งนะครับแต่ว่าการใช้ชีวิตก็สบายใจ
เออ เออ
โล่งสบายไปไหนกับครอบครัวก็ได้
เออ
สบายๆเพราะยุคนี้ก็คือเขาเปิดหมดแล้วล่ะแต่ว่าเราก็อยากเหมือนว่าเปิดให้
ค่ะ
ใครที่เข้าไปดูใน YouTube ก็เอาทราบแล้วเรามีครอบครัวอะไรอย่างนี้
เออ
ก็จะได้สบายใจกัน FC อะไรอย่างนี้
เออ
ครับผมเราเองก็สบายใจ
เออ
นะครับทางลูกๆทางภรรยาก็สบายใจ
เออเหมือนมันยกภูเขาออกจากอกไหมเพราะเราเก็บมา20
ครับ
กว่าปีอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับถ้าว่าไปแล้วอะก็จะเหมือนกับทางอีกหลายๆครอบครัว
เออ
ของศิลปินนะครับยกตัวอย่างเช่นน้องเอชยาเนี่ย
เออ เออ
ใช่ไหมเพราะสมัยก่อนเนี่ยมันจริงๆ
เออ มันเปิดไม่ได้เลยพี่
นะครับมันเหมือนว่ามันเป็น กฎกติกาอะไรก็ไม่รู้ที่แบบถ้าเปิดไปแล้วเนี่ยคือ
เออ
กระแสของเราจะ drop ลงทันทีเลยแต่สมัยนี้คือรุ่นนี้แล้วอะ
เออเออ อืม
ใช่ไหมครับเขาก็เฉยๆเขาก็เข้ามาดูมาแซวมาอะไรอย่างงี้
เออ เอออาจจะตกใจนิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้แปลกอะไร
ครับ
เออกับลูกๆก่อนหน้านั้นเขามีความเขาเรียกว่ามีความแบบสงสัยในตัวคุณพ่อว่าคุณพ่อไม่ยอมเปิดอะไรเงี้ยแต่พอคุณพ่อแบบพร้อมที่จะเปิดอะไรอย่างเงี้ยได้เปิดใจคุยกับลูกๆไหมครับพี่รุ่ง
<chuckles> ครับ ก็มีช่วงแรกๆที่เขากำลังที่จะเติบโตเนี่ยเราไม่ได้อยู่กับเขาอย่างเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าสงสัยเขาไม่เข้าใจเราก็พยายามอธิบายให้เขาฟังตลอด
เออ ค่ะ
ว่าพ่อน่ะป๊าป๊าเนี่ยคือทำงานแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยพยายามอธิบายเหตุผลก็คือตอนเด็กๆเขาอาจจะไม่เข้าใจพอโตขึ้นมาเขาก็เข้าใจ
เออ ค่ะ เออ
แต่สิ่งที่เราไม่ให้ขาดเลยก็คือความรักที่เรามอบให้
อืม
นะครับการพูดจาการพูดคุยกันอะไรตลอดมีปัญหาอะไรก็ครอบครัวก็มาคุยกัน
อืม ค่ะ
เข้าใจครับเข้าใจดีครับผม
เปลี่ยนไปไหมพี่รุ่งไลฟ์สไตล์เราพอหลังจากได้ออกรายการพาลูกๆเปิดตัวภรรยาเปิดตัวแล้วเนี่ย
ครับ
ไลฟ์สไตล์เรา
โอ้สบายใจครับทานอะไร
ไปไหนมาไหนชิลแล้ว
ถูกต้องครับตรงไหนก็ได้ <chuckles> สบายใจ
เออ เออ <laughs> คนไม่ต้องสงสัยแล้ว
แล้วปัจจุบันเนี้ยเรารุ่นเนี้ย
เออ
เขาไม่มาอะไรเราแล้ว
<laughs> แฟนเพลงอะฮะ
<laughs> ครับ
เห็นบอกว่าที่จริงเขาบอกว่าลูกชายเองก็มีแววมาทางคุณพ่อเหมือนกันเป็นศิลปินเหมือนกัน
ก็มีคือสายเลือดเขามีอยู่อะแต่ว่าทางลูกทุ่งร้องเพลงลูกทุ่งเนี่ยเขาไม่ค่อย
เขาชอบสตริงมากกว่า
คือพรสวรรค์อะไรเงี้ยเขาจะร้องเพลงทางสตริง เงี้ยคนโตทางสตริงคนกลางนี่ผู้ชายเขาจะไปทางแรปอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็ลูกสาวคนสุดท้องเขาก็จะชอบร้องเพลง
ฮะ
นะครับแต่ว่าคือความโดดเด่นอะไรเงี้ยก็ประมาณหนึ่งแต่ว่าเลือดศิลปินมีอยู่ในตัวนั่นแหละแต่ว่าขี้อาย
อืม เออ
เออ
จะมีการแบบดันลูกยังไงให้เข้าวงการมาเป็นศิลปินตามคุณพ่อบ้างไหมฮะพี่รุ่ง
ครับ ครับตอนนี้คือให้เขาทำในสิ่งที่เขา happy นะครับแล้วก็ยังเรียนอยู่สองคน
อืม อ่า
ครับผมก็บอกทำไปเลยลูกอะไรที่ ลูกมีความสุขเนาะ
อืม
แล้วในเรื่องของการเรียนก็จะไม่บังคับหรือว่าไม่กดดันลูก
ฮะ
ว่าต้องทำเกรดได้เท่านู้นเท่านี้หรือต้องอะไรอย่างนี้
อืม
เอาให้จบไว้ก่อน
เออ
เพราะว่ายุคนี้ต้องมีใบปริญญา
เออก็มีแการศึกษา
ครับวุฒิการศึกษาเป็นปริญญาทางวิชาการแต่ปริญญาชีวิตเนี่ยลูกค่อยมาสู้เพราะไอการเรียนกับการมาเจอชีวิตจริงเนี่ย
เออ อ่า เออ
มันหลักปฏิบัติมันคนละอย่างลูกต้องเจออะไรอีกเยอะ
เออ <laughs> พ่อผ่านมาเยอะ
<laughs> ผ่านมาเยอะ
เออจริงๆพี่ลุงลูกๆมีปรึกษาบ้างไหมกับการเป็นศิลปินอยากจะเป็นแบบคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มีไปเปล
เออ
ยตอนนี้ก็ ผมเองก็พี่เองก็พยายามที่จะโน้มน้าวให้มาทำให้มันมีกิจกรรมร่วมกันในเรื่องของช่อง
เออ
YouTube อะไรเงี้ยเขาขี้อาย
อ่า อ๋อไอกล้อง
เขาขี้อาย
เออ
ครับผมก็พยายามตะล่อมตะล่อมอยู่
เออพยายามให้เขาพยายามแบบว่าให้เขาเข้าสื่อเยอะๆหน่อย
ครับ อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
บางทีก็เอาไปงานด้วย
เออ
นะครับคนโตเนี่ยเขาร้องได้ใช่ไหม
ค่ะ
ก็เอาไปงานด้วยไปร้องด้วยอะไรด้วยก็ให้ค่าขนมไปให้
เอามีค่าตัวให้
มีค่าตัวต่างหากให้อะไรเงี้ยก็เก็บเอานะอะไรเงี้ยเขาก็ดีใจ
เออเออเออ เออ
เหมือนว่ามีงานนะเนาะ
เออเออ
อะไรเงี้ยครับก็ประคองกันไปครับ
ค่ะแล้วตอนนี้งานพี่รุ่งเป็นยังไงบ้างคะกลับมาเยอะยัง
งานก็ช่วงปีใหม่ก็โอเค
เออ
ครับประมาณหนึ่งแต่จะให้เยอะเหมือนสมัยก่อน
อืมอืม
ไม่ขนาดนั้น
อืม
นะครับก็ยังบางอยู่แต่ว่ามาได้ตรงนี้เสริมในเรื่องของการ
อืม
ทำขวัญนาคเป็นหมอขวัญ
อ่า
ก็ได้ความเมตตาได้ตำราจากพี่ทศพลมาแล้วก็การแนะนำจากพี่ทศพลก็มาตั้งทีม
อ่า
นะครับแล้วก็รับใครจะบวชลูกบวชหลานบอกได้นะตอนนี้มาเป็นหมอขวัญแล้วด้วย
เอออันนี้นานยังเป็นหมอขวัญนานยัง
ก็ อุ้ย 2-3 ปีแล้ว
อ๋อ
ครับผมงานก็เริ่มทยอยเข้ามา
เออ
นะครับเราก็ต้องสร้างฐานไว้ก่อนเนาะ
เออ
เพราะคนจะมองว่าเราเนี่ยเป็นศิลปินลูกทุ่งไง
อ่า
ทีนี้ก็ต้องหาแบบอาชีพเสริมและอาจจะเป็นอาชีพหลักก็ได้ในอนาคตเพราะว่าทำขวัญนาคนี่คือยิ่งแก่ยิ่งขลังนะ
เสริม เออรับเงินหลายๆทางหน่อย เออ
พี่ทศพลบอกยิ่งแก่ยิ่งขลัง
อ๋อ เออเออเออ
อะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าในการที่เรา
ต้องสะสมไปเรื่อย
ใช่ครับหมายถึงว่าใน วัยวุฒิของเราหรือว่าคุณวุฒิที่มันเหมาะสมแล้วก็สามารถที่จะไปสอนเด็ก
ๆค่ะ อ่า
อะไรเงี้ยสอนนาคได้
อ๋อ
ให้ซาบซึ้งในพระคุณของพ่อแม่อย่างเงี้ย
เออเออ
บางทีมันก็ต้องใช้คนที่อายุเยอะๆนะครับแล้วก็หมายถึงว่าสอน
อ่า
ให้เขาซาบซึ้งให้เขารู้พระคุณพ่อแม่ได้
อ่า
ครับ
ตอนนี้คือเปิดรับทั้งงานลูกทุ่งทั้งขวัญนาคคือรับเต็มที่เลย
ครับลูกทุ่งขวัญนาครำวงครับได้หมดได้หมดครับผม
รับหมด <laughs> เอาทุกศาสตร์เลยอะค่ะ
<laughs> ทุกศาสตร์ครับ
<laughs> อ่ะพี่รุ่งล่าสุดเห็นคุณภรรยาโพสต์เรื่องที่โดนแฮ็กกับไลน์กับ Facebook ป่ะฮะ
โอ้เห็นด้วยเหรอ
เออเออใน Facebook
ครับผมใช่ตอนนี้ต้องระวังครับต้องระวังฝากไปด้วยครับเพราะว่ามิจฉาชีพ
อืม
มาทุกรูปแบบตอนแรกก็มีเพื่อนโดน
เออ
ทีนี้มาโดนซะเอง
เออ
นะครับพอเขาโดนเสร็จเขาก็บอกเนี่ยโดนแฮ็ก
อืม
เราก็ไม่รู้เนาะว่ายังไงเนาะก็คือมิจฉาชีพพอแฮ็กไปเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาจะไปขอรหัสไลน์อะไรเงี้ยพอเขาได้ไลน์ของเพื่อนไปเนี่ยเขาเอาไลน์เพื่อนเนี่ย
เออ อ่า
ไปยืมเงินคนอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
อันตรายมากครับตอนนี้ก็ต้องระวังกัน
เออ เออเห็นโดนมาพักพักหนึ่แล้วใช่ไหมคะยัง
ครับ ประมาณสัก3-4 วันนี้ฮะ
เออ
3-4 วันนี้
แต่ก็ว่าก็คือต้องคอยโพสต์เตือนอยู่เรื่อย
ใช่ครับแล้วก็มีเพื่อนที่เป็นผู้เสียหายด้วย
ๆอ่า
ผู้เสียหายโดนแล้ว
โดนไปแล้วหมายความว่าโดนเอาเงินไปแล้ว
โดนเอาเงินไปแล้ว
โอ้
นะครับเป็นหลักหมื่น
อ๋อ
เป็นหลักหมื่นแต่ว่าเขาก็ไปแจ้งความแล้วบอกให้เขาไปแจ้งความ
เออเออ อืม
อะไรเงี้ยต้องระวังครับ
เออ
คือบางทีเนี่ย เขาโทรไปให้ลงรหัสอะไรอย่าไปบอกครับเรารู้เลยเรานึกก่อนเลยมิจฉาชีพ
อ่าอ่า
อะไรเงี้ย
อย่าไว้ใจใครง่ายๆเออ
ครับแต่บางคนคือสนิทไง สนิทไง
คิดว่าเป็นเพื่อนเรานี่แหละทักมา
ใช่ใช่
เออจริงๆมีเช็คไหมครับว่าเอ๊ะหรือเราไปเข้ากรอกอะไรยังไงมันถึงมาแฮกเราหรือจู่ๆโดนแฮกเลย
ใช่ครับ โอ้ใช่อยู่ๆโดนแฮ็กเลย
อืม
ครับผมเพราะว่าไอ้ที่เราจะเข้าไปนู่นไปเนี่ย
เออ
ก็ ภรรยาผมก็อาจจะ เก่งกว่าหน่อยในเรื่องของโซเชียลไอ้เราก็งูปลาปลา
อ่า เออเออ
ทีนี้เราจะไปนู่นนี่เนี่ยซิกแซกนู่นเราก็ต้องระวังไงบางทีเราไปกดเราไม่รู้เนาะ
เออ
ครับผมแต่ไม่มีหรอกครับ
เออแล้วฝั่งเรามีไปแจ้งความ
เขา เขาโดนเอง
มีไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันอะไรบ้างยังคะพี่
ยังครับยังครับ
แต่ว่ามีได้แต่โพสต์เตือนเพื่อนๆตอนนี้คือกลัวหวั่นใจไหมว่าแบบเพื่อนๆรอบตัวจะโดนกันอีกอะไรเงี้ยคือยังไงบ้าง
โพสต์เตือนโพสต์เตือน เราพยายามโพสต์เตือนแล้วแล้วก็คิดว่าหลายๆคนนะก็โดน
อืม อืม
นะครับก็โดนเพื่อนๆอีกหลายๆคนก็โดนนะก็มีโพสต์มาหน้าเฟซอะไรตลอดเพราะนั้นก็ต้องระวังกันตรงนี้ด้วย
อืม อ๋อ ต้องบอกต่อกัน
ครับครับ
เอออยากฝากเตือนถึงคนทางบ้านไหมครับเพราะตอนนี้มิจฉาชีพมาหลายรูปแบบมาก
ก็ต้อง ระแวดระวังกันนิดนึง
เออ
นะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็หมายถึงว่าเป็นสื่อในการที่จะโพสต์บอกกันหรืออะไรกันอย่างเงี้ย
อืม
นะครับเพราะว่า คือถ้าเราไม่นานๆเราได้พูดได้คุยมีปฏิสัมพันธ์กันอะไรเงี้ย ก็ต้องดู
อ่า
ใช่ไหมไม่ใช่เพื่อนสนิทก็ต้องดูทักไปอย่างเงี้ยเอ้ยใครว่าโทรมาถามก่อนอะไรก่อน
มีมาขอข้อมูลส่วนตัวอะไรเงี้ยต้
ใช่ใช่
องแบบตั้งสติก่อน
ตั้งสติใช้คำนี้ตั้งสติให้ดีก่อนแล้วโทรมาไถ่ถามกันก็ได้
เออ เออ เออ
ถ้ามีถึงขั้นไปไลน์เลยอะไรไปแล้วเนี่ยหรือโทรไปเนี่ยก็ต้อง โทรมาถามก่อนดีกว่า
เออ
ตัวจริงไหมเหตุการณ์นั้นมันจริงไหมอะไรไหม
เออ
ครับระวังกันด้วยครับเป็นห่วงเป็นห่วงครับ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ